นะคะต้อนรับวิทยากรทรงเกียรติของนัทในวันนี้นะคะ Senior Brand Director นะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับผ่านเลข 8888 ให้กับพี่ปูณัชชาพิรมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ สรุปแล้วคือ ageLOC นี่คือดีงามมากๆนะคะ ตัวเองนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองนิดนึงแล้วกันนะคะปูเองปูจบโทพยาบาลมานะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นพยาบาลนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ทำงาน service นะคะ คืออยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขเป็นเลขาปลัดกระทรวงนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าพยาบาลในเรื่องเยอะไหม <laughs> คือรู้เยอะแล้วเรื่องเยอะในเรื่องของการดูแลตัวเองอยู่แล้วนะคะ นั่นคือประเด็นแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนที่จะมารู้จักนวัตกรรม ageLOC นะคะ ในซีรีส์ของ ageLOC เนี่ย ส่วนตัวเป็นคนดูแลตัวเองมาก กระทรวงสาธารณสุขอยู่ตรงแครายถูกไหมคะ ตอนเที่ยงก็มาทำหน้าที่เคาน์เตอร์นะคะ เพราะใช้เคาน์เตอร์แบรนด์ตลอดนะคะ คือต้องบอกงี้ว่าเคาน์เตอร์แบรนด์อะซีรั่มขวดหนึ่งก็เป็นหมื่นเนาะแล้วเซตหนึ่งก็หลายหมื่นนะคะ ตอนนั้นใช้แต่ก็มีปัญหาผิวหน้าเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูภาพแล้วกันนะคะ ให้ดูผิวหน้านะคะ ดูให้ดูชัดๆนะคะ รูปซ้ายนะคะ ตอนปี 2551 เนี่ยไม่รู้จักนูสกินนะคะ นี่คือหน้าถามว่าหน้าตอนรับปริญญาโทเนี่ยแต่งหน้าไหมแต่งนะคะ แต่เป็นคนที่มีปัญหากระเนื้อนะคะ ใครรู้จักบ้างกระเนื้อที่เป็นติ่งๆอ่ะที่เป็นติ่งเนื้อมาคือต้องใช้ forceps หยิบมาแล้วก็ใช้มีดใบมีดผ่าตัดอ่ะตัดออกอ่ะมีปัญหาแบบนั้นแล้วต้องไป จี้กะไปเลเซอร์นะคะ ตลอดเลยนะคะ คือมีปัญหาคือตัวเองเป็นคนผิวสี เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องเม็ดสีผิวเนี่ยเป็นปัญหาเยอะมาก แล้วดูร่องแก้ม ถุงใต้ตา ตอนนั้นปี 2551 นะคะ แล้วคือใช้เคาน์เตอร์แบรนด์มาตลอดนะ หน้านี้คือใช้เคาน์เตอร์แบรนด์นะคะ และไม่ใช่ถูกๆด้วยนะคะ ใช้ของดีแล้วก็ทำหน้าบ่อยมากนะคะ ไปเข้าบริการสถาน ต่างๆทำมาหมดนะคะ แต่ว่าไม่เคยศัลยกรรมนะคะ หลังจากนั้นพอมารู้จักตัวแรกเลยนะคะ ที่เปิดใจมากๆเลยนะคะ ต้องบอกงี้เลยว่าคือ Galvanic Spa นะคะ รูปนี้ยังเป็นรูปที่เป็นเครื่องเก่าอยู่นะคะ Galvanic Spa เนี่ยตอนแรกมีน้าที่กระทรวงนะคะมาชวนมาลองสปาหน้า ลองไปครึ่งหน้า เฮ้ยมัน Amazing มากเลยตอนนั้นมีความรู้สึกว่านี่มันคืออะไร <laughs> ทำไมฉันใช้แบรนด์มาตลอดมันไม่เห็นจะเปลี่ยนขนาดนี้ เจอสปาไป10 นาที หน้าแบบเห็นชัดมาก2ครึ่งหน้าเนี่ยค่ะแตกต่างกันชัดเจนก็เลยนะคะก็เลยมาตรวจสภาพผิวหน้ามาทำอะไรที่บริษัทนะคะ ตอนนั้นก็เลยเปิดใจนะคะ แล้วก็เห็นเป็นโอกาสธุรกิจด้วยนะคะ แต่ว่าจะให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอว่าเราเข้ามาสู่ธุรกิจแล้วเนี่ยนะคะคุณใช้อะไรบ้างในซีรีส์ ageLOC ที่คุณนัทแนะนำมาใช้ทุกตัวนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าใช้ทุกตัวไม่ว่าสปาหน้า LUMISPA นะคะ True Face Essence นะคะ ageLOC Me เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าแต่ละตัวทำไมบูต้องใช้ทุกตัวนะคะ สิ่งแรกเลยพอเราเข้ามาแล้วเราทำธุรกิจเราอยากที่จะทำตลาดนะคะ เราต้องใช้ให้มันรู้ว่ามันดียังไง นั่นคือเหตุผลแรกนะคะ แต่เหตุผล หลักๆจริงๆคือตัวเองไม่อยากแก่ ในที่นี้ผู้เชื่อว่าไม่มีใครอยากแก่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น ageLOC มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราอะเปลี่ยนแปลงชัดเจนต้องขออนุญาตบอกอย่างนี้เลยว่ามันชัดเจนมากๆอะแล้วถ้าคุณใช้ทุกอย่างนะต้องบอกว่าใช้ทุกอย่างเนี่ยเพราะแต่ละอย่างมันฟังก์ชันหรือว่าการที่มันไปดูแลผิวหน้ามันแตกต่างกันนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยใช้สปาแล้วต้องมาใช้ลูมิเหรอสปามันเป็น weekly นะคะต้องบอกว่าแล้วลูมิมันเป็น daily นะคะแล้วเคล็ดลับของการที่เราจะมีผิวดีปูต้องบอกอย่างนี้เลยว่าคุณต้องเริ่มต้นจากการทำความสะอาดผิวหน้าที่สะอาดที่สุดก่อนเพราะฉะนั้นนะคะ LUMISPA เป็นการทำความสะอาดผิวหน้าที่มันแบบสะอาดสุดๆอ่ะ มันสะอาดทุกอนูรูขุมขนนะคะบูจะพูดเสมอว่าเป็น LUMISPA นี่คือสะอาดทุกอนูรูขุมขนนะคะพอเราล้างหน้าสะอาดแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้โทนเนอร์หรือว่าถ้าคุณไม่ใช้โทนเนอร์ก็แล้วแต่นะคะแต่ส่วนใหญ่บูจะใช้โทนเนอร์ เซรั่มที่เราต้องใช้เลยบูบอกเลยว่าห้ามพลาดตัวนี้คือ ageLOC True Face Essence ยิ่งเป็นสูตรใหม่ด้วยเนี่ยคือว้าวมากๆนะคะสูตรเก่าเนี่ยก็หน้าตึงมากอยู่แล้วนะคะสูตรใหม่มันประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะคะซึ่งเดือนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะนี่คือหน้าจัดมากเลยนะคะแล้วในทุกๆวันเราทำความสะอาดได้ลึกนะ ผิวหน้าเราพร้อมสำหรับการบำรุงละเรามาทาเซรั่มก่อนนะคะหลังจากนั้นก็มาใช้ ageLOC Me ถามว่าทำไมต้องใช้ ageLOC Me มันคือสูตรที่มันแก้ปัญหาผิวหน้าของเราเองนะคะคือแต่ละคนเอาง่ายๆหนังหน้าไม่เหมือนกันถูกปะหลายคนอาจจะมีปัญหาหน้าแห้งหน้ามันมีรูขุมขนมีริ้วรอยเราสามารถไปตอบเลือกสูตรเองได้แล้วมันเป็นสูตรเฉพาะบุคคลอันนี้ต้องบอกเลยว่าบูประทับใจตั้งแต่สูตรพื้นฐานนะคะสูตรพื้นฐานใช้แล้วหน้าดีมากนะคะแล้วก็สลับใช้กับสูตรของตัวเองอย่างนี้นะคะนี่คือเป็นการบำรุงเช้าและเย็นแล้วในแต่ละวีคนะคะก็ทำสปาหน้าอีกสัปดาห์ละ3ครั้งค่ะคือ2วันครั้ง2วันครั้งเพื่ออะไรดีท็อกลึกนะคะแล้วก็บำรุงลึกนะคะโดยการหลักการผลักประจุที่คุณนัทแชร์ไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้เลยหลักสี่แล้วนะคะแต่ยังไม่ถึงพระรามห้านะ <laughs> ยังอีกไกลนะต้องบอกว่าเลยหลักสี่เนี่ย ถ้าไปดูหน้าเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะต้องบอกว่าห่างไกลกันมากเลยต้องขออนุญาตคือมั่นใจบอกทุกคนเสมอมั่นใจในหนังหน้าคือมันหน้ามันตึงไม่มีริ้วรอยแล้วรูขุมขนไม่มีอ่ะปกติคนพออายุเยอะขึ้นนะคะอย่าว่าแต่40เลย30กว่าๆเนี่ยรูขุมขนก็เริ่มเป็นรูชัดเจนแล้วที่ผิวหนังหน้าถูกไหมคะแต่ของปูไม่มีนะคะเนื่องจาก LUMISPA ก็ช่วยที่จะทำให้เราอ่ะทุกๆครั้งที่เราล้างหน้ามันเป็นการฟื้นฟูผิวเพราะฉะนั้นปู love ทุกตัวที่เป็นซีรีส์ ageLOC นะคะแล้วก็ใช้ทุกตัวรูปข้างล่างให้เห็นว่าปูมีลูกชายนะคะปูเป็น single mom ลูกชายบูโตขึ้นแต่หน้าบูไม่ได้แก่ไปตามอายุของลูกที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ลูกชายบูไม่ได้หน้าแก่นะคะแต่เป็นเพราะแม่หน้าเด็กนะคะเพราะฉะนั้นมันคือความภูมิใจอ่ะคือลูกเราก็แบบ ชอบหม่าม้าอย่าหน้าแก่นะหม่าม้าอย่าแก่นะหม่าม้าต้องสวยแบบนี้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องดูแลตัวเองและมันก็เป็น เหตุผลที่ทำให้บัวเห็นเป็นโอกาสธุรกิจนะคะ ตอนนั้นเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพอบัวเริ่มมารู้จักสปาน่านะคะ แล้วโดน recruit ง่ายๆนะคะ มีอัพเขียนแผนให้ดูบอกว่ายื่น LOI 1,000 คะแนนปูซื้อสปาน่าเลย 5 เครื่อง สมัยตั้งแต่สปาน่า 200 PV นะคะ 5 เครื่องนะคะ 1 เครื่องใช้กับตัวเอง อีก 4 เครื่องอ่ะ ขายแถวหน้าห้องรองปลัดกระทรวงอะไรนะคะ หมดภายใน 1 อาทิตย์ เฮ้ย เราก็ว้าวมาก มองเห็นเป็นโอกาสธุรกิจนะคะโอ้ย ageLOC นี่มันโคตรเจ๋งเลยค่ะ เราก็มีความรู้สึกว่า เอ้ย มาถูกทางแล้วปูก็แค่ทำธุรกิจแบบพาร์ทไทม์นะคะปูใช้เวลา 1 เดือนตอนนั้นปิด BR นะคะ แล้วก็ เราทำตัวเองให้เปลี่ยนอะคือปูบอกอย่างนี้เลยว่าเทคนิคของการทำธุรกิจของปูนะคะ ใช้จัดเต็ม แล้วคุณไม่ต้องพูดเยอะนะคะ แล้วที่สำคัญเราขายคนเดียวไม่รวย เราต้องกระจายช่องทางจัดจำหน่าย เราต้องหา recruit คนมาช่วยขาย แต่ระหว่างนั้นน่ะเราต้องใช้แบบจัดเต็มเพื่อให้เราเปลี่ยนให้เร็วที่สุดน่ะ สมมติเราใช้แบบอุ๊ยไม่กล้าไอ้นั่นก็อุ๊ยยังไม่นู่นนี่นั่นนะคะ มีข้ออ้างเยอะแยะมากมาย แต่เมื่อไหร่ที่คุณเข้ามาปุ๊บคุณใช้ทุกอย่างเลย มันเป็นการที่ไปฟื้นฟูสภาพผิวคุณแบบจัดเต็มทุกอย่างตั้งแต่การล้างการดีท็อกการบำรุงลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ซีรั่มก็ไปเพิ่มอีลาสตินทุกอย่างอ่ะ มันเปลี่ยนจนว้าวอ่ะ แล้วคุณจะเห็นเป็นธุรกิจคือบอกใครใครก็เชื่อ เพราะฉะนั้นหน้าเราคือหน้าร้านนะคะกูอยากบอกทุกคนว่าถ้าอยากทำเงินคุณต้องทำตัวเองให้เปลี่ยนด้วย ageLOC นะคะ ทุกอย่างที่ปูใช้นะคะ คือใช้จริง แต่ใช้แล้วเทคนิคคือเราใช้อะไรโลกต้องรู้ค่ะปูต้องบอกงี้เลยว่าใช้อะไรโลกต้องรู้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลนะคะ ออนไลน์มันเป็น channel ให้เราอะ connect หาคนจำนวนมากได้นะคะ บางคนอาจจะเข้ามาเป็นลูกค้า บางคนอาจจะเข้ามาเป็น partner กับเรา แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราอะเติบโตขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะปูใช้ตัวเองแบบนี้ค่ะ ใช้กับตัวเองแล้ววันเวลาผ่านไปมันทำร้ายอะไรปูไม่ได้เลยนะคะ รูปซ้ายสุดนะคะ ตั้งแต่ลูกน่าจะ7น่าจะ8 9 ขวบนะคะ ปัจจุบันลูกปู10 15แล้วนะคะ คือมันเราไม่เปลี่ยนนะคะ ลูกเปลี่ยนไปลูกสูงขึ้นสูงกว่าเราและจากลูกเตี้ยกว่าเรา แต่เวลามันทำร้ายเราไม่ได้เราไม่เปลี่ยนเพราะเราใช้ ageLOC จริงๆนะคะ แล้วผลจากการที่เราใช้สินค้านะคะ เราก็มาทำธุรกิจนะคะ ซึ่งปูเห็นเป็นโอกาสว่า ageLOC มันไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะนูสกินพัฒนาต่อยอดตลอดเวลา เรามีหน้าที่แค่ ขยายช่องทางจัดจำหน่ายเราค่ะ recruit ใช้เครื่องมือของบริษัททุกอย่างนะคะปูก็ได้ทริปทุกทริปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาหลี สมัยตั้งแต่บาหลียุโรปออสเตรเลีย ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปคนเดียวด้วย รูปซ้ายสุดที่เห็นด้านล่างเป็นรูปของอิสตันบูลนะคะปูไปมาแล้วหนึ่งรอบนะคะรอบนี้กำลัง maintain อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือผลลัพธ์ที่ได้จากการที่เราใช้ ageLOC นะคะ คือสวยด้วยแล้วก็ขยายเป็นธุรกิจด้วย เพราะว่าธุรกิจจะเกิดก็ต่อเมื่อเราสามารถแก้ปัญหาคนจำนวนมากได้ถูกไหมคะ แล้วคนกลัวแก่ กลัวมีริ้วรอย กลัวที่จะหน้าไม่ตึงเยอะไหมคะ เยอะมากนะคะ แล้วคนเหล่านี้ที่เขาศัลยกรรมอยู่เขา ไปฉีดไปอะไรถามว่าถ้ามีวิธีที่เขาไม่ต้องไปศัลยกรรม ไม่ต้องไปฉีดเขาอยากได้ไหม เรามีหน้าที่ไปบอกเขาอะค่ะทำหน้าเราให้เป็นโมเดลนะคะ หน้าเราคือ product of the product นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือใช้ ageLOC ให้เปลี่ยนนะคะปูเองปูก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ได้ jump start นะคะ แล้วภูมิใจมากคือเป็น Account เดียวที่ทำคนเดียวนะคะ นอกนั้นเขาทำคู่หมดเลยนะคะ เนื่องจากความเป็น single mom เราก็ชอบอะไรทำอะไรเดี่ยวๆถูกไหมคะ แล้วเราก็สามารถสร้างธุรกิจได้ เพราะเราใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนกัน เราใช้แผนธุรกิจเดียวกันนะคะ และปูก็เป็นคนแรกนะคะที่พิชิตมอสโกได้ด้วยนะคะสำหรับปีที่ผ่านมานะคะ แต่พอดีทริปก็มันยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นสุดท้ายปูอยากจะฝากไว้อย่างนี้นะคะว่าเวลาจะทำร้ายเราไม่ได้เลย ถ้าคุณนะคะใช้ ageLOC แล้วคุณจะสวยอย่างมีคุณค่า สวยแบบสร้างธุรกิจได้นะ ถ้าคุณใช้ ageLOC นะคะสำหรับวันนี้นะคะปูจะบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ได้มองว่ามาใช้แล้วเสียเงิน แต่ใช้ ageLOC เป็นการลงทุนธุรกิจที่ทำให้คุณสวยขึ้นรวยขึ้นแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบคุณน้องนัทค่ะ